สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nature Life กับเรื่องราวดีๆ อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เสียงของเธอไม่ได้ดังเพราะตะโกน แต่ดังเพราะความจริง ความงาม และความกล้าหาญที่อยู่ในถ้อยคำ เธอไม่ใช่แค่นักเขียน ไม่ใช่แค่กวี แต่เธอเป็นพลัง พลังที่ลุกขึ้นมาบอกโลกว่า แม้จะเจ็บปวด แม้จะเงียบงัน เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะร้องเพลง เธอคือ Maya Angelou เธอเกิดเมื่อปีคศ 1928 ที่รัฐมิสซูรี ประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อจริงของเธอคือ มาร์กาเร็ต แอนนี่ จอห์นสัน เธอเติบโตท่ามกลางความรุนแรง การเหยียดเชื้อชาติ และความไม่เป็นธรรม ในวัยเพียง 8 ขวบ เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ และเธอเงียบ คือไม่พูดอะไรกับใครเลยเป็นเวลากว่า 5 ปี แต่ความเงียบของมายาไม่ใช่ความว่างเปล่า ตรงกันข้าม เธอใช้เวลานั้นในการอ่าน และฟังโลกอย่างลึกซึ้ง หนังสือคือที่หลบภัย และถ้อยคำกลายเป็นอาวุธของเธอ จนกระทั่งในปี 1969 เธอเขียนหนังสือชื่อ I Know Why the Caged Bird Sings ฉันรู้ว่าทำไมนกในกรงถึงร้องเพลง เชื่อเรื่องก็ทรงพลังเลยใช่ไหมครับ หนังสือเล่มนี้คืออัตชีวประวัติของเธอ แต่ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องชีวิต มันคือการทวงศักดิ์ศรีกลับคืนมา เป็นเสียงของหญิงผิวดำที่ลุกขึ้นมาเขียนถึงความเจ็บ ความกลัว ความงาม และความหวัง ในยุคที่สังคมไม่อยากฟัง หนังสือเล่มนี้กลายเป็นตำนาน และมายาก็กลายเป็นเสียงของผู้คนที่ไม่มีเสียง เธอไม่ได้หยุดแค่หนังสือเล่มเดียว เธอเขียนบทกวี บทละคร บทพูด หนังสืออัตชีวประวัติอีกหลายเล่ม เธอเดินสายพูด สอน เขียน และปลุกพลังให้คนทั้งรุ่น บทกวีที่โด่งดังที่สุดของเธอชื่อว่า Still I Rise เนื้อหาเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เธอเขียนว่า You may write me down in history with your bitter twisted lies, but still, like dust, I rise. คุณอาจจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยคำโกหกอันขมขื่น แต่ฉันก็ยังจะลุกขึ้น เหมือนฝุ่นผง ใครก็ตามที่เคยถูกดูแคลน ถูกเหยียดหยาม ถูกทำให้รู้สึกไร้ค่า เมื่อได้ฟังบทกวีของเธอจะรู้เลยว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว นอกจากเป็นกวี มายายังเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง เธอเคยร่วมงานกับทั้งดรมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์และมาคอม เอ็กซ์ เธอขึ้นพูดในงานพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีบิลคลินตัน และได้รับรางวัลมากมายจากทั่วโลก แต่สิ่งที่มีค่ากว่ารางวัลคือคำพูดที่เธอทิ้งไว้ให้เรา เธอเคยพูดว่า "I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel."
ฉันได้เรียนรู้ว่าผู้คนจะลืมสิ่งที่คุณพูด ลืมสิ่งที่คุณทำ แต่ผู้คนจะไม่มีวันลืมความรู้สึก ที่คุณทำให้พวกเขารู้สึก เป็นคำพูดเรียบง่ายแต่จริงมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์เราจดจำความรู้สึก ไม่ใช่แค่คำพูด Maya Angelou เสียชีวิตในปี 2014 แต่ผลงานของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก โดยเฉพาะผู้หญิง คนผิวดำ คนที่เคยถูกสังคมผลักไส และคนที่เคยรู้สึกว่า เสียงของฉันไม่มีใครฟัง วันนี้เธออาจไม่อยู่แล้ว แต่เสียงของเธอยังอยู่ในหนังสือ ในบทกวี และในใจของผู้คน ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมขอทิ้งคำพูดของ Maya Angelou ไว้ให้คุณคิดนะครับ We may encounter many defeats, but we must not be defeated. เราอาจพบความพ่ายแพ้มากมาย แต่เราต้องไม่ยอมแพ้ หากคุณกำลังเจอช่วงเวลายาก อย่าลืมว่าคุณยังลุกขึ้นได้เสมอ คุณยังร้องเพลงได้แม้คุณจะถูกขังในกรง และเหมือนกับ Maya Angelou คุณเองก็เปลี่ยนโลกได้ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ต่อโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ